คนที่ทิ้งคุณไป ในใจลึกๆของเขาลืมคุณไปแล้วหรือยัง ในใจของเขายังมีคุณอยู่บ้างไหมเราดูพลังงานใจของเขานะว่าเป็นอย่างไรเวลานี้คนที่เดินจากคุณไปคนที่ทิ้งคุณไปในใจลึกของเขายังมีคุณอยู่บ้างไหมเป็นคลิปแรนดอมเป็นคลิปโดยรวมนะเราดูพลังงานไพ่มาดูใจของเขาว่าในใจของเขายังมีคุณอยู่บ้างไหม เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะ ในใจของเขายังมีคุณอยู่ไหม เขายังคิดถึงคุณอยู่บ้างไหมเราดูพลังงานไพ่นะมาดูใจของเขาเวลานี้5 ใบนะ คนคนนี้เขาลืมคุณไปแล้วหรือยัง5 ใบนะ เขายังรู้สึกดีกับคุณนะคนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเขายังรู้สึกดีกับคุณมากๆนะคนคนนี้ The Devil คนคนนี้ของคุณได้เดินจากคุณไปจริงๆ คนคนนี้ ได้เดินออกจากคุณไปมีมือที่สาม คนคนนี้เขาไปมีอีกคนหนึ่ง The Devil Two of Swords เวลานี้เขามีความลังเลเกิดขึ้นเขาลังเลมากมายคนคนนี้เวลานี้ เขายังตัดสินใจไม่ถูกเขามีความลังเลเกิดขึ้น ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เขามีความลังเลมากๆเวลานี้ Nine of Pentacles คนคนนี้เป็นคนทางไกล เขามีเกณฑ์ที่จะเดินทางนะคนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน คนคนนี้เขารู้สึกจะมีเกณฑ์การเดินทางนะคนคนนี้ เขาเดินออกจากคุณไปจริงๆคนคนนี้ก็ได้หันหลังคุณไปโดยที่ไม่มีเยื่อใย5 เหรียญประสบกันก่อนเขาเดินหันหลังคุณไปโดยที่ไม่มีเยื่อใยคนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบกันก่อนเขาเดินจากคุณไปเดินหันหลังคุณไป3 ถ้วยกรกฎพิจิกมีน เขาอยากกลับมานะคนคนนี้อยากกลับมาเฉลิมฉลองกับคุณ เขาอยากกลับมามีความสุขกับคุณเหมือนเดิมอีกคนคนนี้คนที่ทิ้งคุณไปคนที่จากคุณไปเวลานี้เขารู้สึกดีกับคุณนะเรามาขยายไพ่นะ เขายังรู้สึกดีกับคุณมากๆชาว ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนแม้บางครั้งบางเวลาเขาอยากอยู่กับตัวเองก็อยู่สันโดษคนคนนี้แต่เวลานี้เขาคิดถึงคุณหนักมากนะเขาคิดถึงคุณมากมายเวลานี้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณสองคนอดีตที่ผ่านมาหรือที่ผ่านมาคุณสองคนมีการตัดจบกันมีการหันหลังกันจริงๆนะคุณสองคน The Death แต่เวลานี้เขารู้สึกดีกับคุณมากๆนะ เขารู้สึกดีกับคุณจริงๆ คนคนนี้เวลานี้เขาไม่เคยลืมคุณนะ คนคนนี้ King of Cups ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เวลานี้เขาส่องคุณนะ เขาคิดถึงคุณ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์เขาส่องคุณตลอดเวลา คนคนนี้ เขาคิดจะมาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณ เขาไม่เคยลืมคุณนะ คนนี้ความคิดของเขาเวลานี้นะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเขาอยากจะเดินทางมาหาคุณด้วยนะ คนคนนี้ เขาอยากจะมีการเดินทางมาคุณจริงๆนะ เขาจะมาขอโทษคุณสิ่งที่เขาอยากจะมาพูดคุยกับคุณจากการที่เขาทำผิดกับคุณจากการที่เขาเดินออกจากคุณไปมีมือที่สามเลยนะเขาคิดถึงคุณนะ เขาอยากจะมาขอโทษคุณมากๆคนคนนี้ ในใจเขาไม่เคยลืมคุณนะ ยังมีคุณอยู่ตลอดเวลา